ไม่เชื่อสายตาช่อง 7 เปิดตัวพิธีกรใหม่ หนุ่มคนนี้คือนักแสดงช่อง 3 ตังเต็งตัวพร้อมกับงานครั้งแรก ล่าสุดช่อง 7 ก็ได้ตัวของหนุ่มบิณฑ์ ศรัณยู มาร่วมเปิดตัวรายการใหม่ มีชื่อว่ารายการเมาท์สะเด็ดเจ็ดสี เมาท์สะเด็ดเจ็ดสี ต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่หนุ่มบิณฑ์นั้นได้มาร่วมงานกับช่อง 7 สีเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ละค่ะ เป็นภาพที่ยังไม่มีใคร ไม่มีชินตา แถมยังแปลกใหม่มากๆสำหรับรายการเมาท์สะเด็ดเจ็ดสี นอกจากจะออกอากาศบ่ายวันจันทร์จากศุกร์วันเสาร์ บ่าย 2:45 และบ่าย 3:45 โดย 45 โมงนาที โดยมีหนุ่ม